เย็ดเคอย่างกับปราสาทแบบในตำนานเลยเฮีย
รีวิวได้จริงเหรอ รีวิวได้จริงเหรอ ตู้นี้นะฮะ
ฮะ
เหมือน item มาริโอฮะ มีไอกระดึบกระดึบด้วยฮะ กระดึบกระดึบด้วยฮะ
ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยไม่เหมือนสกอยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยนางฟ้าองค์น้อยสวัสดีครับ เที่ยวเองถ่ายเองนะครับผมเหมือนเดิมครับพลากุ้งบ๊อบบี้เมยะนะครับผมยังคงตะลอนทัวร์ที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ครับเรามี mission พิเศษอย่างหนึ่งฮะคือตอนนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเรายังอยู่ในโตเกียวอยู่นะครับแต่เรา จะต้องไปนอนต่างจังหวัดฮะชื่อจังหวัดว่าอิบารากินะครับผมซึ่งไกลจากโตเกียวจะประมาณสองชั่วโมงนะฮะผมต้องขับรถไปเนี่ยอิบารากิเพราะมีงานพรุ่งนี้เราอยู่ญี่ปุ่นกันมา เจ็ดแปด วันเนี่ยต้องบอกว่าเรามีที่นอนทุกวันนะฮะแต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งฮะคือเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวัน free day ของพวกเรานะครับเราก็เลย บอกว่าอย่าเพิ่งจองอย่าเพิ่งจองที่นอนแล้วกันเพราะว่า จะได้ไปกันแบบชิลๆค่ำไหนนอนนั่นอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่ง ผมนั้นเคยมีประสบการณ์นะครับการมาโรงแรมชนิดหนึ่งที่ญี่ปุ่น นะคือตอนนั้นเนี่ยมาถ่ายรายการคิมูจิมาสัมภาษณ์คุณลุงพระเอก เอ วี นะฮะแล้วสถานที่สัมภาษณ์เนี่ยก็คือเป็น พูดภาษาไทยๆคือโรงแรมม่านรูดนะครับผม ม่านรูดของญี่ปุ่น ที่โตเกียวในวันนั้นที่ผมเข้าไป บอกก่อนนะฮะว่าค่าที่พักพอๆกับที่นอนโรงแรมชั้นดีที่ชินจูกุประมาณหลัก สาม สี่ ห้าพันประมาณเนี้ยนะฮะแต่สิ่งที่ไม่มีคืออาหารเช้าไม่มีอาหารเช้าครับคือโรงแรมทั่วไปนะมีอาหารเช้าแต่โรงแรมม่านรูดเนี่ยไม่มีอาหารเช้านะฮะแต่สิ่งที่มันเด็ดกว่าครับที่ผมเจอที่โรงแรมม่านรูดก็คือห้องกว้างกว่ามาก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 ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นนะฮะจะรู้ห้องทั่วๆไปเปิดประตูมาป้าขวาห้องน้ำทางเดินเล็กๆเข้าไปเจอเตียงโป๊ะแต่อันนี้นะนึกภาพนะเปิดเข้าไปปั๊บเจอห้องนั่งเล่นก่อนเป็นสตูดิโอนะแต่เป็นโซฟานั่งเล่นชุดยาวและอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างเป็นตัว L นะฮะนั่งคุยกันได้ทีวีจอใหญ่ครับเบาะหนังนวดฮะมีเบาะนวดด้วยนะฮะเบาะนวดฮะไม่พอฮะ มีโปรเจคเตอร์ครับ ไม่พอครับ มีที่ปาเป้าแล้วก็มีโซนที่นอนครับเตียงใหญ่ฮะ king size นอนสองคนสบายๆแล้วมีระเบียงฮะ ระเบียงเปิดออกไปผมนี่พังงะเลยทีเดียว
เป็นไรฮะ
เจอคนเอากันเอากันทุยจะบ้าเหรอเจออ่างจากุชี่เบลเลอร์
อืม
แล้วระเบียงอ่ะพื้นที่อ่ะพูดเลยนะเตะตะกร้อได้ฮะราคา สี่ห้าพัน บาทผมจำได้กับห้องไซส์นี้ในญี่ปุ่นผมบอกเลยว่ามึงนอนกันได้ เจ็ดแปด คนมึงก็ยังนอนได้แต่ผมไม่รู้ว่ากฎกติกาเขาเช็คอินกี่คนอะไรยังไงผมไม่แน่ใจนะฮะไหนๆก็ไหนๆละ ขอถ่ายทำรายการหน่อยละกันบ๊อบบี้เมยะ วันนี้เราไปอิบารากิ เรายังไม่จองโรงแรม เราไปหาโรงแรมม่านรูดนอนกันไหมจะได้รู้ว่าโรงแรมม่านรูดที่บ้านนอกของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น feel ไหน เอาเป็นว่าลองดูแล้วกันผมว่ามันน่าจะมีประสบการณ์ใหม่ๆและคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นด้วยนะฮะกับม่านรูดญี่ปุ่นแบบบ้านนอกบ้านนอกไปดูกันครับเดี๋ยวขับหาก่อนโอเค ตอนนี้เราเดินทางมาจนใกล้สถานที่เราจะมาทำงานแล้วแต่ว่าเรายังหาโรงแรมไม่ได้นะฮะแต่เราเห็นป้ายแล้ว
มีรูปหัวใจด้วย
มีหัวใจด้วยนะฮะชื่อ
น่าจะใช่
ชื่อว่าอะไรนะ
ดูดู
โดโดนะฮะโดโด Hotel อยู่ไหนวะเนี่ยกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ดูดู
เห็นป้ายโดโดอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
เราเห็นแสงม่วงม่วงแล้วฮะ ม่วงม่วงเลยฮะ สอดส่องออกมาจาก ร่องนะฮะ
ร่องอะไรฮะ
ร่องของ อาคารนะฮะ อาคารนะฮะ ดูดู
ข้างหน้าฮะไฟสีแดงใช่ไหมไฟสีแดงว่ะ
ชมพู
ชมพูหรือแดงเอ้ยเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีได้ด้วยฮะวบแวบนู่น
เปลี่ยนสี นู่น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 ไปละเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอาละครับครั้งแรกครับ
โอ้มีความอลังการโอ้ย
ครั้งแรกครับ
มีไฟแฟลชด้วย
เย็ดเคอย่างกับปราสาทแบบในตำนานเลยเฮียโดโด Hotel ครับเดี๋ยวนะฮะเราขอจอดรถก่อน
อืม
เดี๋ยวเราลอง
ก็คง
จะเช็คสองคนหรือเช็คสามคนดี
ก็ต้องแจ้งเขาว่าสามคนมันมีทางเลือกแค่ว่าคุณ กับเมยะเดินไปสองคนแล้วเช็คหรือไม่ก็เดินไปสามคนเลยฮะเพราะผมไม่เดินคู่กับคุณแน่นอนฮะไม่เดินคู่กับคุณแน่นอนฮะ
อันนี้ต้องบอกว่าเร็วๆนะทุกท่านผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเอางี้เดี๋ยวขั้นตอนการดิวอ่ะผมไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกมาสรุปอีกทีถ้าถ่ายได้นะผมจะแอบถ่ายแต่ว่าถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังนะโอเคนะเดี๋ยวเข้าไปก่อนโอเคนะ เข้ามาถึงข้างในนะฮะก็อย่างที่ผมบอกเลยครับไม่มีคนเลยครับนี่คือเรทราคานะครับกับห้องทั้งหลายแหล่เดานะฮะว่า
เต็มข้างบน
ที่มีอย่างนี้คือใช้อยู่
ใช้อยู่ดูจากอันนี้
มาดูวันนี้ดูวันนี้วันราคาวันนี้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับเดี๋ยวนะเอาห้องนี้เหรอ
เอาจะห้องไหน
firm เลยไหม
ก็กดสิ ง่ายต่อเอามาแปล
คืออันนี้ก็คือ firm ครับ break even เอ้ย break enter accommodation
รอกดคำว่า accom น่าจะดีกว่าไหมเพราะ accom มันก็
เอาละฮะ
เอาละฮะ
อะไรอ่ะ
งานหยาบแล้ว
แต่ถ้ากูไม่มีอ่ะ
เรียบร้อยครับออกมาเลยครับ
ยังไงอ่ะรถจ่ายตังค์ตอนไหนวะ
สองศูนย์แปดฮะ
ไม่รถจ่ายตังค์ตอนไหนอ่ะ
อืม ตอนออก
อ๋อมันมีบอกมาให้มันมีให้เลือกเวลาออกเหรอใช่ปะ
อ่ะห้องห้องเบอร์อะไรฮะ
น่าจะได้นะฮะ สองศูนย์แปดฮะ
ขึ้นลิฟต์สิครับต้องชั้นสองแน่นอนครับครั้งแรกของพวกเรานะครับโอ้ยถอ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 ยล้ำค่าเลย ล้ำค่าเลย สองศูนย์แปด
เดี๋ยวแล้วพี่บ๊อบบี้
นี่ไฟขึ้นด้วยว่าเรามา
โอเค
ไฟบอกด้วยว่ามึงใช้บ้องห้องสองศูนย์แปด
เฮ้ยกระพริบบอกด้วยอ่ะ
มึงบอกด้วยสอง
กระพริบบอกด้วย
เข้าเลยครับ เปิดเลยครับ
เขากระพริบไฟบอกด้วยอ่ะเข้ามาเตอะเข้ามาเตอะอย่างเงี้ย
เข้าผ่านนะฮะ
อีราใช่มาเซ
หยอดตังค์ตรงนี้นะฮะ
อ๋อปิดเลยปิดเลยเสียงดังปิดเลยเสียงดัง
อ๋อ เดี๋ยวขอแปลก่อนนะฮะ ก็คือไม่น่ามีอะไรนะ ก็น่าจะใส่ตังค์ธรรมดา
แต่คันนี้เขาจะต้องใส่เท่าไหร่อะฮะ เพราะเรายังไม่รู้จะออกกี่โมง
Price has been
Postpaid เหมือนเติมเงิน อ่าฮะ
กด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 การ์ดหรือเงินสดนั่นเอง
ไหนอันไหนเงินสดเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ หายละ เปิดห้องเข้ามาได้นะฮะ เออ
อ๋อมันมันมัน motion
motion sensor ฮะ
ฮัลโหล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 พี่เข้าไปเลยเดี๋ยวเมย์ของมตรงนี้ก่อน
กูบอกเลย ถ้าในราคา เก้าพันแปดร้อย ประมาณนั้นป่ะ
หมื่นเยนฮะไม่เกิน
หมื่นเยนฮะ คุณดูห้องนะฮะ ดูห้อง
อือหือ
ที่ผมบอกแล้วว่า ผมก็เคยมีประสบการณ์มาถ่ายรายการนะฮะ มันใหญ่มากเว้ย มันใหญ่มากเว้ย
อือหือ
มันใหญ่มาก
หกสิบห้านิ้วนะฮะ
คือคุ้มค่า คุ้มค่ากับใช้คำว่า
แถมมี
โรงแรมทั่วไปไม่มีไซส์ขนาดเนี้ย
เตียงนวดนะฮะ
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำอยู่นู่นฮะ
ไหนฮะ ขอดูห้องน้ำหน่อยนี่เหรอ
ใช่ครับ
ห้องน้ำนี่นะ
มีสีม่วงๆออกมาด้วยผมพอเดาได้ละ ลองลองผลักเข้าไปดูก่อนนะฮะ โอ้โห
โอ้โห
black light นะฮะ
black light
ท่านท่านชายคงรู้ดีนะฮะว่า black light หมายถึงอะไรนะฮะ
นะฮะดูห้องอาบน้ำคุณระเบิด
โอ้โห มันมันต้องยิงแสงลงมาเป็นน้ำแล้วก็แบบ
โอเคแปลได้ส่วนหนึ่งแล้วก็คือไอ้หน้าจอสีฟ้าๆมันจะบอกเราว่า
อืม
ให้คุณอะกด check out แล้วคุณจะออกแล้วมันข้างล่างคือมันจะเขียนหมดแล้วว่าเรา check in เข้ามาตอนห้าทุ่มกี่นาทีตามใบนี้
โอเคนับเป็นเวลาไป
อ๋อโอเค
ก็คือเราออกแล้วถึงค่อยกดจ่าย
โอเค
โอ้โหห้องคุณนี่
อะไรครับนั่น
ห้องอึมาอยู่นี่
อ๋อ แยกส่วนเลยนะฮะ
ก็สะอาดสะอ้านตามสไตล์ครับ
อันนี้คือโรงแรมธรรมดาให้คุณไม่ได้นะฮะ
เออเป็นไงครับ กูบอกแล้วว่าเดือด
กดยังไงกดยังไงกดยังไงฮัลโหล
กูบอกแล้วว่าเดือด อันนี้คือชุดทั้งหมดนะฮะที่มีอยู่ตรงหน้าเรานะฮะ ก็แบบว่าเซ็ตนู่นนั่นนี่
เชี่ย อันนี้เป็น
เฮ้ย Energy อะไรฮะ
เอ่อ เป็น น่าจะเป็นประเภท lubricant ฮะ เป็นพวกหล่อลื่นทั้งหลายฮะ รีวิวได้จริงเหรอ
อะไรฮะเอาเลยฮะ
ตัวนี้เป็น เป็น mouthwash mint ฮะ
คืออะไรฮะ
ทำไมต้องล้างปากเนาะ
อ๋อมีล้างปากด้วย
ปากเหม็นปากเหม็น
ด้วย
กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยนะฮะปากเหม็น
ครับผมด้วย ราคา เก้าพัน กว่าเยนนะฮะ สามพัน บาท แต่มึงได้ห้องขนาดนี้ ดูบนเตียงฮะ หัวเตียงมีอ c เซสซอรี่แบบว่าเดือดสัสๆอยู่นะฮะ ไม่รู้อะไรนะฮะ กูก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นระบบไฟหรืออะไรที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ดูช่องทีวีกันนิดนึงนะฮะ
คาราโอเกะนะฮะ
คาราโอเกะมีครับ Blu-ray ครับ มีครับ Blu-ray Wi-Fi มีฮะ Wi-Fi YouTube ได้ด้วยนะฮะ มีเกมด้วยว่ะ เดี๋ยวขออาบน้ำอาบท่าก่อน เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้ด้วย โอเค โอ้โห นะฮะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะฮะ
อิ่มไหมคะ
อะไรนะฮะ
อิ่มไหม
ไม่ได้หาอะไรแดกนะครับผม เฮ้ยบ๊อบ โอ้โห นอนนี้เลยฮะ เป็นไงบ้างฮะ
สบายมากฮะ
คือละสามพันฮะ
คุ้มอ่ะ
เช็คเอาท์ได้บ่ายสองนะฮะ
แล้วแต่ช่วงเวลาที่เข้าด้วย
อ่า
เพราะนี่เราเป็นสามทุ่มถึงบ่ายสอง
สามทุ่มถึงบ่ายสองนะฮะ
ก็โหดอยู่นะ
เมื่อกี้ผมค้นพบบางสิ่งนะฮะ
อะไรคุณ
เนี่ยฮะมันคือชุดให้เปลี่ยนฮะ
ชุดให้เปลี่ยนอ๋อ
สำหรับอาบน้ำนะฮะนี่ตู้เย็น
โอ้โห
จริงจัง
เฮ้ย เดี๋ยวเราขอดูของหน่อย มีอะไรบ้าง
และนี่ไมโครเวฟฮะ
นี่นะฮะ ไม่มีอะไร
อันนี้คืออะไรรับซีนเหรอ
ส่วนตู้นั้นอย่าเพิ่งเปิดนะฮะผมขอเปิดเลยฮะ
มีน้ำ
อ๋อรับซีนมีรับซีนเรา
ขอร้องเลยฮะ
ไม่ตู้ร้อนขอดูตู้ร้อนหน่อย
ขโมยรับซีนได้ปะ
ตู้ร้อนหน่อย
ผมไม่ได้เปิดนะผมเดาว่ามันเป็นตู้ร้อนนะฮะเพราะมันมีไฟนี้อยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้มีเบียร์อ๋อ
อ๋อ อ๋อเอาไว้เอาไว้เอ่อมันต้องหยอดเหรียญ
อ๋อขายเครื่องดื่ม
อ๋อหยอดเหรียญเหรอ
แล้วก็กดออกมาฮะมีเบียร์อาซาฮีมีเบียร์
หยอดเหรียญหรือกด ใช้กดเลยคุณ
พูดง่ายๆคือเป็นตู้ขายเบเวอเรจอะ
กดก็ต้องจ่ายตังค์สิฮะ
ก็ใช่ไง
อย่ากดสิฮะ
เดี๋ยวค่อยไปบวกใช่ไหม
น่าจะฮะเดา
ร้อยหกสิบเยนร้อยหกสิบก็ราคาแบบชาร์จนิดหน่อย ตามสไตล์
อ่าครับตู้นี้นะฮะ
ฮะ
เหมือน item มาริโอฮะ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนบ้านเห็ดมาริโอสามฮะ
ยังไง
คือคุณเข้าไปแล้วคุณก็เลือกของวิเศษออกมานะฮะ
ไหนฮะ
ไม่รู้ถ่ายได้หรอ
อะไรอ่ะ
อุปกรณ์ช่วยความสำราญนะฮะ
อะไรบ้างวะ
ในกรณีที่คุณแบบ
ร้อยเยนนี่อะไร
ไม่รู้ฮะ
การ์ดที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยฮะ
อันนี้ได้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
อ่าฮะ
นี่นี่นี่ Love More Lotion
อ่าฮะมีไอ้กระดึบกระดึบด้วยฮะกระดึบกระดึบด้วยฮะ
อันนี้อะไรฮะ
ที่เหลือผมก็ไม่รู้ฮะไม่รู้เลยสักอย่างฮะ
เทงก้านี่น่าจะเป็นยี่ห้อดังของพวกเออชิมกระพองนะฮะชิมกระพอง
แต่ คือนึกไม่นึกไม่ถึงเมื่อกี้เปิดมานึกว่าแบบตู้เก็บของอะไรเงี้ยเปิดมาเฮ้ยมี option ด้วย
คุณมาดูนี่ดีกว่า ขอดูนี่หน่อย ผมเห็นอยู่ มันมีเมนูอยู่ เมนูของเดี๋ยวนะฮะ ปกตินี่นี่
อันนี้เหมือนให้จดอ่ะ
information ใช่ไหม
ใช่ฮะ
คืออะไร
information
ของโรงแรมนะฮะประกอบไปด้วยอันนี้ก็อ๋อเกี่ยวกับ rate ราคาห้องนะฮะ
ในราคาห้องต่างๆนะฮะ
อ่าแล้วก็อันนี้สิทธิพิเศษของอ่าเขาแนะนำให้ทำบัตรสมาชิก
เอ้าเมื่อกี้บัตรนี้ในตู้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แปลว่าให้ซื้ออ๋อไม่ต้องลงไปจดทะเบียนด้วยก็คือ
อ๋ อ ก็คือเปิด
กดซื้อในนั้นเลยแล้ว
กดซื้อรับเลย
แล้วเราจะได้สิทธิ์อะไรบ้างฮะอันนี้น่าจะเป็นพวกส่วนลดในการเช่าใช้นะฮะผมเดานะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวแดงแปลว่าลดนะ
เออ
อ่ะอันนี้ผ่านไปเลยอ่าสิทธิ์ birthday ฮะ
วันเกิด วันเกิด ลดห้าสิบ
โอ้โห
แรงเลยวันเกิดลดห้าสิบ
อย่าลืมนะฮะวันเกิดใครอย่าลืมมาสมัครนะฮะ
มาเข้าโมเตลนะคะ
นอนสบายนะฮะ
นอกจากนั้นนะฮะคุณก็ยังได้สิทธิ์ดิสนีย์แลนด์ฮะดิสนีย์แลนด์ฮะ
M I C K E Y M O U S E.
Member
เดี๋ยวนะนี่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 เอ่อโรงแรมประเภทนี้ co กับระดับดิสนีย์แลนด์เลยฮะ
เอาคุณก่อนมีอะไรก็ต้องไปบิวบรรยากาศหน่อยดิสนีย์แลนด์
ได้พักหนึ่งคืนด้วยนะฮะหนึ่งคืนดิสนีย์แลนด์มูลค่า
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้โห
เยนนะฮะ
ดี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 ฮะ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้คือพ่อพ่อมาสมัครลูกก็ได้ตรงนี้โอ้ win-win นะฮะ
เออสุดยอด คิดถึงกันทั้งครอบครัว
ในเมืองไทยไม่มีทางเกิดขึ้นนะฮะโปรแบบนี้
ครับ
พอคุณเป็นสมาชิกปุ๊บ
เออ
คุณจะได้รับสิทธิ์อ่าพอคุณก็ซื้อบัตรเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บคุณเอาโค้ดมากรอก
เออ เออ
ในรีโมทรีโมทก็สามารถเข้าช่องได้เมื่อกี้ผมลองกดช่องดูก็งงเอ๊ะทำไมมันเข้าไม่ได้
อ๋อ เข้าไม่ได้
คราวนี้เสร็จ
ช่องอะไรอะคะ
เออน่าจะเป็นช่องเก้าการ์ตูนนะครับผม
น่าจะเป็นเสริมสวยความงามครับมันมีรูปผู้หญิงอยู่นะฮะ
ครับผม
อ่านี่นะฮะ วี โอ ดี นะฮะอันนี้อาจจะไม่เคยเห็นคือ Video on Demand นะฮะก็จะเป็นหนังชั้นนำนะฮะเอ่อหนังที่เพิ่งเข้าซีรีส์อะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยฮะ
อ๋อ มีของขายด้วยคุณ
อะไรครับผม
มีของขายด้วยฮะเอ่อน่าจะเป็นพวกเอ่ออุปกรณ์ออกกำลังกายป่ะฮะ
โอเคฮะ นี่คือให้เช่านะฮะ อันนี้น่าจะหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนะฮะ
อันนี้เครื่องปั่นเครื่องปั่นเครื่องปั่น
กระติกตกตั้งน้ำ
อันนี้อันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้ไอ้เครื่องที่พ่นควันแล้วให้นอนหลับกลางคืนอะความชื้น
น้ำผลไม้ อ่ามีกดหนวด
มีกลหนวด
อ่ากดหนวดไฟฟ้า
เอาไม่ใช่ที่นวดหน้าเหรอ
นะฮะ
อันนี้ไอ้ที่ใส่ตาแล้วก็นวดบริเวณด
อ๋อนวดตา
วีอาร์วี
วงตา
อาร์ อันนี้ วีอาร์
อ่า
นะฮะ วี อาร์
อันนี้เตารีด
เตารีดนะฮะอันนี้กระจกกระจก
อืม
กระจกดื้อๆเลยนะฮะ
นะฮะ อันนี้นั่น
นาฬิกาปลุก
เมาส์อ๋อในกระปุกนะฮะ
นาฬิกาปลุกนะฮะ
ที่โกนหนวดเหรอ
อันนี้ที่หนีบผม
ที่หนีบผมนะฮะโอ้ดีจังเลยมีให้เช่าหมดเลยนะฮะโอเคนะฮะ
ที่หนีบผม เออ ไม่โทรเราได้ไหมฮะขอเช่าหน่อยโทรเราได้ไหมฮะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่คนนะฮะชุดนะฮะ
เขาหมายถึงชุดหรือเปล่า
เรามาดูเรามาดูชุดกันหน่อยไหม
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เรามาดูชุดกันหน่อยไหม มีชุดนักเรียนมต้นมปลายสหพาณิชย์นะฮะแน่นอนฮะสุดฮิตฮะนางพยาบาล
โอ้โห
น้องกระต่ายนะฮะ
เห็นแล้วอยากป่วยเลย
เรามาดูชุดกันหน่อยไหม
หัวเตียงเอาหัวเตียงหน่อยหัวเตียงหน่อยเอาหัวเตียงหน่อยไหมหัวเตียงเฮ้ยคุณคุณคุณ
อ๋อ
มันเป็นซีนเว้ย
อ่าลองซีนเลยฮะ
ซีนหนึ่งซีนสองซีนสามซีนสี่
ถ้างั้นลองซีนเลยฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้ซีนหนึ่งครับลองกดซีนสองดูนะฮะซีนสองครับ โอ้
แนวไหนฮะ
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยซีนสองซีนสอง
เดี๋ยวเรายังไม่ทำอะไรนะฮะมันมันเหมือนแบบปุ๊บแล้วเดี๋ยวอาจจะมีวับ
ซีนสองนี่เป็นแบบ feel ไฟ dim feel ไฟ dim นะฮะแบบดูแบบมีออร่าซีนสามครับ
ฮะ
ซีนสามคือมืดฮะตัดไฟเลยฮะซีนสี่ฮะ ลอง scene ห้าฮะ
ต่างจากสามตรงไหนวะ
โอเคผมเดา
นี่ไง scene ห้ามีนี่มีนี่เล็กๆมีเล็กๆสองอัน
มีดาวไลท์โผล่มานิดนึงอ่ะ
มีดาวไลท์นิดหน่อยราย
อ๋อ
แต่นี้
ละเอียดรายละเอียด
ผมเดาไปอีกนิดนึงว่า
ไอเนี่ยนะ
ผมเดาไปอีกนิดนึงเรื่องซีนเนี่ยมันเหมือนจะปรับขึ้นลงได้
ลอง
คุณลองกลับไปที่ซีนสอง
scene สองอันนี้
ดีไหมอ่ะ
scene สองนะ
อ่ะแล้วคุณลองกดขึ้นลงดูสิ
อืม
scene สองนะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อนี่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 
นี่นี่ไงนี่ไง อันนี้มานี่มา
โอ้โหสว่างขึ้นแล้วฮะ
อ่านี่ scene สองนี่สุดสุดลอง scene สามอ่ะ scene สามตะกี้ตะกี้มันมืดใช่ไหมเรายังไม่ได้ปรับ อ่าดีมาละ
อ๋อดาวไลท์
อะไรมาเอาฝั่งนู้นมามาสองละ
คุณต้องสร้างบรรยากาศกันขนาดนี้เลยเหรอ
คือเอาง่ายว่าแม่งละเอียดมาก เอ่อเนื่องจากว่ามากันสามคนนะฮะเตียงเนี้ยมันสามคนไม่พอบ๊อบบี้ก็เลยขอให้จะลงไปนอนข้างล่างโดยใช้เนี่ยฮะผ้าปูเตียงกับ
อ่า
เอ่อเศษโซฟาเนี่ยมาปูผมก็เลยบอกว่าบ๊อบบี้เอาฟูกมาดีกว่าเพราะว่าผมกับเมย่านอนไอ้นอนไอ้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 พื้น
นะฮะ อ่า
เนี่ยมันเป็นที่นอนนี่นอน
เนี่ยได้
อ่ะ
ได้
นะฮะนอนพื้นที่นอนได้
ไม่แข็ง
อันนี้
นะฮะบ๊อบบี้ก็ดึงที่นอนออกไปนะฮะดึงปุ๊บเจออะไรฮะ
มันเคยมีความบริสุทธิ์อยู่แถวนี้ฮะ
ยังไงฮะ
เมื่อกี้ถึงก็หัวเราะอยู่คนเดียว
ครับผมก็ไม่เห็นฮะ
เออผมดึงอยู่ผมก็กะว่าเออดึงมาแล้วผมจะฟาดลงไปเลยไงแล้วไปอาบน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
เปิดผมเปิดมา อือหือ
น่าจะเป็นช็อกโกแลตป่ะฮะ
น่าจะช็อกโกแลตหกฮะหกหนึ่งหกสองนะฮะหกสามหกสี่นะฮะนี่ผมถึงกับอึ้งนะฮะ แต่ผมสังเกตแล้วฮะด้านหลังสะอาดฮะเพราะฉะนั้นผมแค่พลิกด้านครับผม
เรา
ครับผม
แน่ถ้าซึมมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ
หมดตัวแล้วมั้งเลือดเบอร์นั้นล่ะ
โอเคนะพอนอนแล้ว
จ้ะ
ว่ากันอาบน้ำไป
Tomorrow.
โอ้ โอ้ ไอโฟ
ฮะ
ตื่นได้แล้วคนบ้าอะไรใส่แว่นนอนวะ
เปิดไฟก่อนได้ไหมโอ้นี่ตื่นมาถ่ายเลยเนี่ยนี่ปุ่มนี้เห็นไหมมีแสงกดเปิดไฟ
อืม เช
ป๊าบเออตื่นนอนแหมไม่รู้นะว่าเซ็ตเนี่ยเพิ่งตื่นนอนใส่ใส่แว่นทุยทุยเซ็ตที่เหี้ยตอนนี้มันเป็นเวลาเก้าโมงฮะเพิ่งค้นพบนะฮะอันนี้คือเพลงเว้ยอ่ะเลือก
ด
track หนึ่ง
ในช่องเนี้ยนะ
track หนึ่งนะฮะ track หนึ่งอันนี้ขึ้นลงนะฮะไม่มีอะไร มีห้าสิบหกเพลงอ่ะเอา A ก่อนนะ แล้วก็ดี volume นะ
อืม
เครื่องเสียง surround โอ้ แม่งเฟี้ยวมากนะฮะ ต้องบอกนะฮะว่าดูจากการตกแต่งนะฮะ ก็จะเป็นพวกเสาธรรมดาแหละเสาโรมันอ่ะที่เขาว่าเสาโรมันมีอะไรอธิบายเพิ่มเติมไหมฮะ
ห้องเนี้ยหรือห้องสไตล์โรมันพวกเนี้ยบางคนที่แต่งบ้านอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นธีมเบื้องหลังคือเขาสะท้อนให้เห็นความยิ่งใหญ่ของผู้ชายในยุคโรมันพวกจูเลียสซีซ่าอะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าบ้านผู้ชายผู้ชายนะเน้นผู้ชายรีบรวยๆแล้วแต่งบ้านไปทางเนี้ยคือมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันอยู่
อืม อืม
background เบื้องหลังอยู่แล้วให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่
อืม
เอออันนี้สากลฮะคือแบบว่าจะเน้นที่ความยิ่งใหญ่ของ
ทำไมคุณรู้ดีคุณคุณเรียนเต็กมาเหรอ
ไม่ได้เรียนด้านนี้ฮะแต่บ้านทำตกแต่งภายในมา
อ๋อ
ทำมาตั้งแต่เกิดแต่ไม่ได้เรียนด้านนี้ฮะ
ไม่ธรรมดาตกแต่งนะฮะก็ ฮารุฮาราเลยทีเดียวเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นว่าตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้รีวิวนะมัน อ่ะพูดตรงมันคือเกม panel ใช่ไหมคือเล่นเกมได้เลยนะจาก เอ วี เอช ดี เอ็ม ไอ มีปลั๊กให้นะฮะคือตอนเนี้ยเหลือแค่เดี๋ยวเก็บของเช็คเอาท์อย่างเดียวดูว่าราคามันเท่าไหร่ เราเข้าเมื่อคืนมันห้าทุ่มกำลังจะออกตอนสิบโมงเนอะคิดว่าสิบโมงเลย เดี๋ยวดูกันว่า มัน สามพัน บาทจริงหรือเปล่า นะครับผมก็ถือว่าผ่านพ้นไปอีกหนึ่งคืนนะครับในญี่ปุ่นนะฮะแต่วันนี้มานอน Love Hotel นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตกใจจริงๆว่าผ่านค่ำคืนนี้มาได้อ่ะขอชนแก้วทิ้งทวนหน่อยครับผมเอาชนแก้วเอ้ จ่ายตังค์ดูดิว่ามันจ่ายจริงบอกว่ายังไงวะ โอเคอ่ะตอนนี้มากดจ่ายตังค์นะฮะหลังจากที่แปลกันอยู่นานสองนานนะครับผม
ตัวกดผิดไม่ใช่อะไร
อ้าวอะไรอ่ะเอาละฮะ
ก็คืออันเนี้ยมันจะเมย์แปลนะที่เมย์เขียนตามแล้วเข้าทางเสร็จมันแปลว่ารายการโฆษณาหาอะไรไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้แปลที่เกียจเขียนส่วนเนี้ยมันแปลว่าเหรัญญิก
อ่า อ่า
เมย์เลยกดนี้แล้วกันอ่ะ
ただいまご請求額の問い合わせ中です。
รอค่ะรอ
しばらくお待ちください。
โอเคขึ้นแล้ว
ご
นี่ก็คือ
เก้าพัน
請求額をお確かめの上、
ราคาที่เราต้องจ่ายนะฮะเพราะเราอยู่ในเลนส์
เก้าเก้าแปดศูนย์
お金を入れてください。
ก็ตรงตาม
なお、クレジットカードをご利用の
ที่เราดูไว้ด้านนอก นะฮะเพราะ
ตอนนี้ประตูยังเปิดไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาล็อกเราไว้ทั้งคืนนะฮะ
際は、
คือคือต้องอธิบายว่าพอเราเข้าห้องมาระยะเวลาหนึ่ง
เออ
ก็คืออันนี้ผมเดาเองนะจากเมื่อคืนคือไม่เกินสิบห้านาที
เออ
เสร็จปุ๊บเขาจะทำการล็อกห้องทันทีตอนนี้คือคุณออกไม่ได้นะฮะ
ใช่
ทำไมต้องสิบห้านาทีเขามองว่ามันคงทำอะไรกันไม่ทันอ่ะเพราะไม่งั้นคุณหนาสามารถหนีได้เลยถูกไหมสมมติครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคุณ
อืม ถูก
お金を入れてください。
ปุ๊บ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 แล้วคุณวิ่งออกไปเลยคุณไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่มีคนมาดูแลแต่พอสิบนาทีไม่ทันแน่ใช่ไหมเขาก็จะทำการล็อกระบบเนี่ยพอล็อกปุ๊บเรียบร้อยทุกอย่างก็ล็อกคุณก็ออกจากห้องไม่ได้จนกว่าที่คุณจะกดจ่ายตังค์ก่อน
อืม อืม อ่านะฮะอ่ะคราวนี้ถึงขั้นตอนจ่ายตังค์ครับ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะฮะคิดว่าได้นะฮะ
なお、クレジットカードをご利用の際は、クレジットボタンを押してください。
ไม่รับถอดเหรียญรับนะฮะ
แบงค์เข้าไปปั๊บ
ส่วนก็เข้าว่ารับแล้วหนึ่งหมื่นนะฮะเดี๋ยวคงต้องทอนยี่สิบ
お釣りをお取りください。
ทอนตังมา
โอเคฮะพอทอนปุ๊บแล้ว
คุณครับได้ยินเสียงกุญแจครับ
ありがとうございます。またのお越しをお
เรา
โอ้โ
待
ออกได้แล้วครับ
ห
เดี๋ยวฮะง้างไว้ก่อนนะฮะเผื่อระบบมันนับใหม่นะฮะ
ไม่ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ
เดี๋ยวยังไงง้างไว้ก่อนนะฮะกันเหนียวฮะ แต่คือรายการเรานี่คือเหลียวมากนะฮะคือเราไม่มีการทงเทสอะไรไว้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะฮะเราต้องเอาคนมนุษย์นะฮะง้างประตูไว้ก่อนนะฮะไม่งั้นต้องจ่ายอีกรอบนะฮะ
อ้าวเหี้ยไฟดับ
อ่าโอเคก็เป็นระบบอัตโนมัติอีกอย่างหนึ่งฮะก็คือเมื่อมึงจ่ายตังค์แล้วออกไปสักหนึ่งนาทีกูก็ควรจะปิดอ่านี่ก็ถูกต้องนะฮะตามหลัก
ก็คือไฟดับหมดเลยนะฮะ
เกือบลืมตังค์นะฮะโอ้โห วางไว้เจ็ดพันนะฮะเกือบลืมในห้องนะเราไม่ลืมอะไรกันนะฮะ
ไม่ลืมนะเช็คก่อนเลย
ให้ชัวร์นะฮะ ลงไปจะเจอคนไหมอ่ะ ลงไปจะเจอ reception ไหม
ไม่รู้ ลองดู
อ่า ก็เดาว่าเขาทำแค่ช่วงกลางวันแหละกลางคืนก็คือปล่อยหรือเปล่า
ลองดูฮะ
ได้คำตอบ
นะฮะก็ตามนี้เลยครับนะฮะสำหรับ Love Hotel Love Hotel ในญี่ปุ่นนะครับผม ก็ สไตล์นี้นะฮะนี่เราเบิกโลกให้ดูเลยว่าพักกันอย่างนี้พักได้จริงด้วย สามพัน บาทใช่ไหม สามพัน อ่ะ เก้าพัน ด้วยนะ
เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเยน
ไม่ถึง สามพัน ด้วย
ทอนทอนยี่สิบ
ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่า นอนได้จริงห้องกว้างบรรลัยเลย โอเคนะจบไปครับวันนี้เดี๋ยวขอเดินทางต่อนะฮะเที่ยวเองถ่ายเองสุดติ่งกระดิ่งเมียไปตัวเองที่รักไปจ้ะ
อ่ะแล้วก็ถ่ายยัง
เอาดิเอาดิเอาดิลองดูอันเดียวยากเหรียญเดียวนี่ผมไม่เคยเห็นใครได้เลยเหรียญเดียว ต้องบอกว่าทางบ้านอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ทางแต่ทางนี้ต้องบอกว่ายิ่งกว่าเห็นนะครับผม
โอ๊ยจะทำยังไงโอ๊ยท่าไหนก็ว่ามาโอ๊ยอยากกินตัวเธอได้เจอแบบนี้ก็ลาบปากโอ๊ยไม่อยากจะคิดจะเนรมิตให้ร้อนชาฮือฮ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 า
สรุปว่า Love Hotel แบบนี้แม่งนอนกี่คนวะ
ได้หมดนะเท่าที่ดู
เรานอนสามคนเนี่ยไม่มีใครมาอะไรเราเลยเนี่ย
คือคือเท่าที่ดูอ่ะเขาไม่พูดถึงจำนวนเลย
เออ
ว่าแขกเขาพักกี่ท่าน
เออ
เพราะหนึ่งคือถ้ามาท่านเดียวคือรู้อยู่แล้วไม่ได้มาเพื่อใช้บริการตรงๆแต่อาจจะมานอนพักถ้ามาสองท่านอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันแน่นอน
เขาก็เลยไม่ได้ห้ามสาม
เนี่ยเรานอนสามเราก็ไม่มีใครมาว่าอะไรไม่มีกล้องหาเหวเลย
ไม่ไม่ไม่มีกติกาเพราะว่าเขียนดูดีแล้วเขาก็บอกว่าเป็นค่าเช่า rate คุณออกตอนนี้เข้าตอนนี้แค่นั้น
รู้สึกว่าสามารถมาถึงสี่ก็ได้นะ
แบบเรามาถ่ายทำแล้วแบบมีทีมงานนั่งรถตู้มาแล้วแบบไม่มีที่พักเข้ามามาห้องเมื่อกี้รองรับนะ
นอนเก้าอี้นวด เออ รองรับ
อืม
เบียดกันหน่อยแต่
ไม่ถึงก็เบียดนะ
แต่ห้องแม่งกว้างจริง
ย้ายดีๆนอนได้หกคนเหลือนะ
สรุปว่านี่คืออีกทริคหนึ่งนะฮะ
สบาย
Love Hotel ก็นอนได้เกินเนี่ยสามคนนอนมาแล้วสี่ห้าคนน่าจะนอนได้ ครับ
น่าจะครับ
ไป
เรามาดูเรามาดูชุดกันหน่อยไหม